เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางของพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ และก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ทำใจของเราให้ว่างๆ ปลดปล่อยวาง ทำใจของเราให้ว่างๆ ให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย อีกเส้นหนึ่ง ไอ้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิด ที่ดับ ที่หลับและก็ที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ มาเกิดก็ต้องมาตรงนี้ ไปเกิด คือตายก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ เวลาหลับก็หลับอยู่ที่ตรงนี้ ตื่นก็ตรงนี้ เกิดดับหลับตื่น อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะจ๊ะ คือมาเกิดเนี่ยเราเป็นกายละเอียดมาเข้าปากช่องจมูก ของบิดาหญิงซ้ายชายขวา แล้วก็ไปตามฐานต่างๆฐานที่สองที่เพลาตาหัวตา ตรงน้ำตาไหล ฐานที่สามที่กลางกักศีรษะ ในระดับเดียวกับ หัวตา ฐานที่สี่ก็เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้ากับปากช่องคอเหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกก็กลางท้อง ในระดับเดียวกับสะดือของเรา แล้วก็มาจุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ด ของบิดาตรงนี้แหละ แล้วก็ดึงดูดไปหามารดา เพื่อประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปตามฐาน7 6 4 3 2 1เข้าทางปากช่องจมูกของมารดา ไปตามฐานต่างๆแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่ฐานที่7เมื่อประกอบธาตุธรรมส่วนหยาบถูกส่วน รวมกัน พ่อแม่และตัวเราเป็นลูก ก็บังเกิดขึ้นมา โดยรูปกายเนื้อนะจ๊ะ เมื่อเป็นกายเนื้อแล้ว เวลาตายก็ตรงนี้แหละ ใจจะอยู่ที่ฐานที่7แล้วก็เคลื่อนไปฐานที่6 5 4 3 2 1ออกจากปากช่องจมูกไปแสวงหาที่เกิดใหม่ หลับก็ตรงนี้ตื่นก็ตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับนักเรียนใหม่ และที่สำคัญยังเป็นต้นทาง คือจุดเริ่มต้น ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่ง จากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายแล้ว ใจท่านก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรงฐานที่7พอถูกส่วนก็ ตกศูนย์ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือโตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่บ้าง ใหญ่กว่านี้บ้าง ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน แต่จะเป็นดวงใส กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ไม่แสบตาไม่จ้าตาไม่เคืองตา คือจะใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรือยิ่งกว่านั้น ธรรมดวงนี้คือความบริสุทธิ์ เบื้องต้น ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ ที่ยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีก จะเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน ของตัวท่าน เช่นเดียวกับตัวเราเพราะมีอย่างนี้ อยู่ทุกๆคนในโลก และท่านก็เห็นไปตามลำดับ ในกลางดวงปฐมมรรคก็จะเห็นดวงศีล กลางดวงศีลเห็นดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิ ก็เห็นดวงปัญญาคือเข้าถึงดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติก็จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเป็นดวงใสๆสว่าง ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนๆกันอยู่ เป็น6ดวง1ชุด กลั่นใจ ของเราให้ใสๆกลั่นของท่านให้ใสๆจนกระทั่งเข้าถึงกายภายใน คือกาย มนุษย์ละเอียด แล้วท่านก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เห็นกายในกาย แต่ละกายก็จะถูกเชื่อมโดยดวงธรรมหนึ่งชุด6ดวงนั่นแหละ คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็ เชื่อมก็ถึง กายอื่นอีก ตั้งแต่กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหมหยาบ รูปพรหมละเอียด กายอรูปพรหมหยาบอรูปพรหมละเอียด กายธรรมโคตภูหยาบโคตภูละเอียด กายธรรมพระโสดาบันหยาบโสดาบันละเอียด กายธรรมพระสกิทาคามีหยาบกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียด กายธรรมพระอนาคามีหยาบกายธรรมพระอนาคามีละเอียด กายธรรมพระอรหันต์หยาบ กายธรรมพระอรหันต์ละเอียด ซ้อนๆกันอยู่ กายธรรมพระโสดาบันหยาบ ก็คือโสดาปัตติมรรค คือหยาบเป็นมรรคละเอียดเป็นผล เป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้แหละ และในสุดก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพานได้ มรรคผลนิพพาน มีอยู่ในตัวของท่าน เช่นเดียวกับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ ต่างแต่ว่ามนุษย์ทั่วๆไปไม่รู้ว่ามีอยู่ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เข้าถึงจึงรู้ ว่ามีอยู่ และมนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอยู่ เมื่อได้บรรลุแล้ว โดยพระมหากรุณา รักและปรารถนาดี ต่อเพื่อมนุษย์และเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงนำมาถ่ายทอดมาสอน ไว้ทำอย่างท่านอย่างนี้ แล้วก็จะได้บรรลุธรรมอย่างท่าน ทำอย่างท่านก็จะเป็นอย่างท่าน และก็มีหัวข้อปฏิบัติมากมาย รวมแล้วได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ ซึ่งท่านสรุป ย่อรวมเป็นอริยมรรค คือหนทางที่ จะไปเป็นพระอริยเจ้า หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนั้น มีข้อปฏิบัติ เรียงไปตามลำดับอยู่8ข้อ เหมือนบันได8ขั้น ที่จะต้อง ทำตามรอยนี้ ผิดจากนี้ไป ไม่ได้ ถ้าอยากจะเป็นอย่างพระองค์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เพราะเห็นว่าชีวิตในสังสารวัฏนั้นมาเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เป็นต้น และก็มีความโศกเศร้าเสียใจขับแค้นใจลำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้น มันเกิดขึ้น ทั้งหมดมาเพราะมีการบังเกิดขึ้น ของกายมนุษย์ เมื่อมีเกิดจึงมีแก่เจ็บตายอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้น มันเกิดขึ้นก็ต้องไปเกิด มาเป็นมนุษย์ มันจะเป็นอย่างนี้ได้ ก็ต้องทำ ตาม แนวทางนี้ บันได8ขั้น หรือข้อปฏิบัติ8ข้อ ที่เรียกว่าอริยมรรค ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ ถ้าไม่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ก็มีทุกข์อยู่เรื่อยไปจนชาชิน ทุกข์ในมนุษย์ยังพอทนได้แต่ทุกข์ในอบายที่เราไม่เห็นไม่รู้จัก มันทนได้ยากมาก มันทรมานมาก แล้วมาบังเกิดขึ้นในความไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลย แต่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไงถึงจะ พ้นทุกข์ ดับทุกข์ได้ ก็ไม่รู้อีก มันจึงเป็นอันตราย ตอนนี้เมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นแล้ว บรรลุแล้ว นำมาถ่ายทอดแล้ว ผู้มีบุญมีปัญญาก็จะ เงี่ยโสตสดับฟังตั้งใจฟัง เมื่อใคร่ครวญด้วยสติปัญญาก็ แจ่มแจ้ง หายสงสัยเกิดปิติ เกิดกำลังใจสุขใจ เกิดฉันทะ อยากจะเป็นอย่างพระองค์บ้าง ก็จะทำความเห็นให้ตรง สัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ข้อปฏิบัติอื่นๆก็จะ เรียงมาตามลำดับ คืออยากทำด้วยความสมัครใจ เมื่อเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตว่าต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็สรุปในข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ เป็นบันไดขั้นสุดท้าย ที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ซึ่งพระเดชคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญหรือหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านสรุปว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คือให้มันง่ายเข้า มันลัดเข้า เพราะว่า บางคนมีความพร้อมในการทำสมาธิ แต่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจอีก7ข้อ โดยอ้างว่าไม่มีเวลาและอารมณ์บ้าง ติดโน่นติดนี่อะไรสารพัด เพราะฉะนั้นท่านก็ลัดตัดตอนว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ มาลงที่สัมมาสมาธิซะ เป็นวิธีทางลัด ตรง เพราะจะเริ่มต้นจากอะไรลงท้ายก็สัมมาสมาธิ เมื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิคือใจหยุดนิ่งได้แล้ว อีก7ข้อซึ่งรวมเป็น8ข้อ ก็จะเข้าใจเองและก็สมัครใจ ที่จะทำเช่นนั้น เพราะนั้นหยุดจึงเป็นตัวสำเร็จ